นะครับดู เหรียญ เหรียญนี้หลวงปู่ดูนะครับวัดสะแกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับตรงกลางนี้ก็เป็นเตารีดปู่ทวดนะครับ อันนี้ก็เป็น เสียเกาะวัดกำแพงหรือว่า ฉายาว่าเสียเกาะ วัดกำแพง หลวงพ่อไปนะครับ เสียเกาะวัดกำแพงนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะรูดใหญ่ๆออกมาให้ดูแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญ แท้ทุกเหรียญนะครับ นี่เป็นหลวงปู่นะครับ ปู่ดูวัดสะแก ครับ คมชัดจริงๆนะครับ ค่ากรอบ นะครับ ดูด้านหลังสิครับ ไม่มีผิดสักด้านเลยนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ สี่สิบกว่าปี อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดนะครับแต่ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่เนื้อไอ้ ทองเหลืองทองแดงนะครับ ไม่รู้เนื้ออะไรนะครับ ผมไม่รู้เลยดูไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ ว่าเนื้อมีกระพัดก็ไม่ใช่นะครับ นี่ดูเนื้ออะไรไม่รู้นะครับ เนื้อเหมือนกับ โคตรเหล็กไหลหรืออะไรเนี่ยนะครับ เนื้อเหมือนกับโคตรเหล็กไหลหรืออะไรนะครับ หรือว่าเหล็กไหลอะไรนะครับ ผมได้มาสององค์แล้ว ให้เพื่อนเขาไปองค์หนึ่ง ได้จนลืมเลยครับแต่ไม่ใช่ทองแดงทองเหลืองนะครับ ไม่มีพวก วัตถุมงคล เป็น อย่างนี้ก็เพิ่งผมเพิ่งจะเจอนะครับ ตัวนี้เป็น เสียเกาะวัดกำแพงหลวงพ่อไปนะครับ ครับดูด้านหลังครับ สองสี่เจ็ดแปดนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงหรือว่า ฉายาว่าเสี่ยเกาะ บางขุนเทียน เขตบางบอนเขตบางขุนเทียนถ้าไม่สมัยก่อนถ้าไม่มี เหรียญหลวงพ่อไปโอ้ย อย่าเดินดีกว่านะครับ สมัยก่อน สมัยพวกผมเป็นหนุ่มๆเดี๋ยวนี้ผมเจ็ดสิบ สองปีแล้วนะครับ หนุ่มๆถ้าไม่มีเหรียญหลวงพ่อไป ไปเดินมาแถววงเวียนใหญ่ไม่ได้นะครับ มาแถวนี้ไม่ได้ ต้องเคลียร์ ด้วยใจว่ามีเสี่ยเกาะ วัดกำแพงไหม นะครับ สุดยอด แบบเป็นจอบก็มีนะ ผมมีรูปหล่อแบบเป็นรูปหล่อก็มีหลวงพ่อไปวัดกำแพง ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน นะครับ พูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ